โอ๊ตพาอุลมาฝากงานกับแก๊งก็มาดิครับ
อยู่นี่ไม่ค่อยมีงาน
อ่านข่าว
นี่เดี๋ยวจะอ่านข่าวแล้วไม่มีรายการแล้วไปโคตรคูลก็รายการยังไม่ลงล็อก และไอ้ตัวนี้ตลกไอ้ตัวนี้ตลก
มาอยู่กับพี่เลยน้อง
ฮาเลยตัวนี้ฮาเลย
ฮาอย่างเดียว
เอามาฝาก
ดังอย่างเดียว
อยู่กับใครนะ
อยู่กับผมไงฮะอาจารย์
โอ้ยนี่ก็เดินเบียดกันแล้วมันเยอะไป
ได้
แค่นี้ก็เลิกกันดึกแล้ว คุณมานี่ไม่เลิกตอนพระแก่แกงเลยนะ
ช่วยหน่อยเล่นได้หลายทาง
พี่รับประกันนะป่ะ
ไอ้ตัวนี้
ถ้าเหลือตัวเดียวก็คือตัวลอยมันเล่นได้ไหม
พี่นุ้ยไอเนี่ยก็ตาลอยพอแล้วนะพี่
ยืนจนหน้าจะเป็นแม็กเลยนะ ยืนหน้าแข็งเลย
และการเป็นตลกตัวลอยที่ใครๆก็อิจฉา
เอาตัวลอย
ตัวลอย
ตัวลอยครับ
ไม่ทันตัวเลยเหี้ยยังขำอยู่เลย
พี่ต้อยผมว่าสุดยอดผมพาไปเซ็นสัญญา
ได้เลยฮะ
เซ็นสัญญา
ได้เลยครับเก่งมีความสามารถเด็กคนนี้ดี
สบายแล้วสบายสบายสบาย
ไปเลยฉากต่อไปเลย
ใช่พี่ต้อยลืมอะไรป่ะพี่เฮ้ยเอากูลงก่อนพี่ มันสูงเกินไป
มึงกูกับใคร
ครับ
มึงกูกับใคร
เขาบอกให้ผมพูดพี่หนุ่ย
มึงก็พูดมึงตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ครับ
มึงไม่เคยเคารพกูเลยไอ้สัตว์สูงขึ้นอีก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่โอ๊ต
เดี๋ยวเฮ้ยอุ้ยด่าเหี้ยบอส
อาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 45 และทาง YouTube 4 ทุ่ม 45 เตรียมลอยพุ่งทะลุเพดานเฮ้ย